วันเสาร์ครับไม่เหงาแน่นอนทุกคนครับวันนี้ดูจากการประกบคู่ออกมาครับในวันเสาร์นี้เนี่ย น่าสนใจมากๆครับโดยเฉพาะเกมพรีเมียร์ลีกครับทุกคนครับ คู่แรกเนี่ยมีลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านเจอไบรตันคู่นี้น่าสนใจครับเพราะว่าสถิติคู่นั้นเนี่ยต้องว่าออกรุ่นเลยครับบนๆครับเนาะอันนี้เป็นทีครับแล้ววันนี้เนี่ยผมฝากทีเด็ดไว้นิดนึงครับ วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งมวลเลยนะดูจากการประกบคู่ออกมาทั้งแมตช์เลยครับ วันนี้ผมชอบมากๆกับหนึ่งทีมครับนั่นคือทีมจากบุนเดสลีกาเยอรมันครับนั่นคือฮอฟเฟนไฮม์นั่นเองครับทุกคนสวยมาก วันนี้เป็นของดีหน้าช่องผมเลยครับเอามาฝากอันนี้แอบๆไว้นะอันนี้พูดแปลว่าให้พี่ๆที่มาดูคลิปนี้รู้เฉยๆนะว่าให้ที่ฮอฟเฟนไฮม์ด้วยครับเนาะชอบมากครับวันนี้เป็นตัวที่เด็ดของผมเลยครับฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะแล้วสำหรับวันนี้เนี่ยหนึ่งตัวหน้าช่องครับขอแก้หน่อยครับเพราะว่าเนี่ยผลงานไม่ดีครับผลงานตุยครับตุยก็ตุยได้ก็ได้ครับเอาเป็นว่าตรงๆอยู่แล้วครับวันนี้จัดให้หนึ่งตัวครับบอลรองครับซึ่งน่าสนใจมากๆจริงๆครับดูจากภาพรวมแล้วเนี่ยเขามีโอกาสที่จะบุกมาไม่แพ้เพียงน้อยครับถึงจะแพ้ก็แพ้ไม่ขาดถึง2ประตูแน่ๆครับแถมมีโอกาสที่จะทำลายสถิติในรอบศตวรรษ ด้วยการบุกมาชนะได้ที่สนามแห่งนี้ด้วยครับจะเป็นคู่ไหนเนี่ยรอติดตามได้เลยครับและส่วนทางคู่อื่นเพิ่มเติมที่มากกว่านี้เนี่ยตลอดทั้งวันครับลองเปิดใจตามมาสัมผัสดูครับแค่ปัดขวารูปโปรไฟล์เนี่ยมันจะมีทางเข้าครับหรือคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ก็ได้ครับว่าขอทางเข้าผมจะส่งให้แบบด่วนจีเลยไม่ยากเลยครับแถมตอนนี้เนี่ยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยครับผมมีความสม่ำเสมอให้พี่ๆทุกคนแล้วครับแต่ทุกคนเนี่ยต้องเข้ามาสัมผัสเองครับว่ามันจะสม่ำเสมอมากขนาดไหนลองเปิดใจตามมาแล้วกันทุกคนเนาะแค่เปิดโลกเปลี่ยนที่บอกจริงๆครับแล้วสำหรับวันนี้หนึ่งคู่ที่น่าสนใจที่เกิดไปแล้วด้วยครับวันนี้ไปเริ่มกันเลยครับ วันนี้เราไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษตอน4 ทุ่มครับ อยู่ที่คู่ของสิงห์บลูเชลซีครับอันดับที่5ครับเปิดแซมฟอร์ดบริดจ์ครับรับการยืนด้านของเอเวอร์ตันทีมอันดับที่7นั่นเองครับทุกคน เกมนี้เนี่ยผมดูจากภาพรวมแล้วครับลูกทีมของมอยเนี่ยเอเวอร์ตันครับ มีโอกาสที่บุกมาครับเก็บได้อย่างน้อยๆ1คะแนนครับหรือถ้าจะแพ้เนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นครับว่าแพ้ไม่ขาดถึง2ประตูแน่ๆเผลอๆเนี่ยถ้าพลิกหน่อยครับก็ทำลายสถิติในรอบศตวรรษลงได้ด้วยการคว่ำเชลซีคาบ้านครับทุกคนครับ แม้ว่าทางฝั่งเอเวอร์ตันครับจะมีสถิติที่ไม่ดีเอามากๆเลยครับในการเยือนสนามแห่งนี้ทุกคนครับเพราะพวกเขาเนี่ยไม่เคยเอาชนะเชลซีได้เลยในเกมเยือนทุกคนตั้งแต่ปีนู้นเลยครับ2002ยันปีปัจจุบันครับ22 ปีแล้วครับนับได้ประมาณ30 เกมทุกคนครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมว่าโอกาสมันมาถึงแล้ว คิดว่าใกล้เคียงที่สุดแล้วครับเพราะว่าทางเชลซีเองเนี่ยกำลังมีฟอร์มที่ตกต่ำครับฟอร์ม drop ลงไปเยอะมากครับ ไม่ชนะใครมาจาก4เกมหลังสุดที่ลงเล่นติดต่อกันยาวๆเลย ยิงได้3ประตูครับจากการลงเล่น4เกมเสียไป6ลูกทุกคนครับผลงานจะออกมาแบบนี้เนาะต่างจากทางฝั่งเอเวอร์ตันครับ ที่กำลังมั่นใจครับหลังจากเก็บชนะได้มากถึง4เกมจาก5เกมหลังสุดที่ลงเล่นชนะฟอเรสต์ 3-0 ชนะบอร์นมัธ 1-0 ชนะแมนยู 1-0 ชนะฟูลแลม 2-0 ที่ผ่านมา4เกมในการชนะเนี่ย เอเวอร์ตันไม่เสียเลยสักประตูครับทุกคน ตึงมากๆจริงๆครับยิงไป7ลูก โอ้โหลูกทีมของมอยครับมอยเข้ามาควบคุมได้ดีเนาะประกอบกับกำแพงที่เปิดออกมาในเกมนี้เนี่ยมันมีการขยับปรับไหลลงครับ มันไม่ได้เอื้อบอลต่อมันไหลลองนั่นเองทุกคนครับแล้วเมื่อเทียบจากผลงานครับฟอร์มและอย่างภาพรวมครับแล้วก็ปัจจัยหลักต่างๆแล้วเนี่ย มีโอกาสสูงเลยครับที่เอเวอร์ตันอย่างที่บอกไปเลยครับมาตอนต้นเลย จะบุกมาครับเก็บอย่างน้อย1คะแนนหรือถ้าแพ้เนี่ยพวกเขาแพ้ไม่ขาดแน่ๆถึง2ประตูครับเผลอๆเนี่ยถ้าพีคครับก็ทำลายสถิติลงนักศตวรรษได้ครับตั้งแต่ปี 2002 เนี่ยยันปีนี้เนี่ยด้วยการที่บุกมาชนะเชลซีในเกมนี้ครับ แนะนำว่าคู่นี้เนี่ยลองเต็มระบบ ลองแบบเต็มระบบทั้งใจจัดไปที่ท็อฟฟี่สีน้ำเงินครับเอเวอร์ตันได้เลยทุกท่านชอบตามมาทุกคนสวัสดีครับ